เจ้าฝนช้างน้อย Official
สวัสดีค่ะมาพบกับเราเจ้าฝนช้างน้อย Official วันนี้ไม่ได้ไปแห่เนาะไม่ได้ไปแห่กับพ่อนะคะ วันนี้มีแห่ ที่จัตุรัสบ้านเดื่ออำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิเนาะแต่ว่าเจ้าฝนไม่ได้ไปค่ะ วันนี้จะพา การทำงานของเจ้าฝนเนาะว่าเจ้าฝนทำอะไรบ้างในแต่ละวันค่ะ คือตอนนี้ เจ้าฝน มารับหน้าที่ดูแลออเดอร์เรื่องตู้บลูทูธให้กับ พ่อเนาะก็คืออาจารย์ช้างสามปีของเราเองค่ะ ก็คือ ตอนนี้เจ้าฝนอะมาดูแลเรื่องนี้ให้เนาะ ก็จะพาทุกคนมาดูว่าแต่ละวันอะเจ้าฝนทำอะไรบ้างเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือ กำลังนั่ง list ชื่อลูกค้าในแต่ละวันนะคะว่า วันแต่ละวันอะที่ลูกค้าสั่งมา มีรุ่นไหนสีไหนบ้างเพื่อจะเช็คว่า รายยอดขายในแต่วันเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลดิบเนาะที่อันนี้คือจะเขียนไว้ใน โน้ตก่อนนะคะเพราะว่าปกติอ่ะเจ้าฝนจะ list ลงในโทรศัพท์เครื่องนี้เนาะว่าแต่ละวันนะคะ ลูกค้าคนไหนสั่ง ลูกค้าท่านใดสั่งบ้าง แบบนี้สั่งรุ่นไหนส่งไปที่ไหนที่อยู่แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น list ที่เจ้าฝนทำในแต่ละวันเนาะ อันนี้ก็คือจะคัดออกจากในนี้เพื่อมาใส่ในสมุดโน้ตนะคะ มันจะได้สะดวกต่อการที่เจ้าฝนจะเอาข้อมูลดิบตรงเนี้ย ไปใส่ในโน้ตบุ๊กเนาะบางคนบางท่านอาจจะคิดว่าทำไมไม่คัดลอกจากในโทรศัพท์แล้วใส่ในโน้ตบุ๊กเลยก็คือ อันนี้เป็นความถนัดของแต่ละคนเนาะเจ้าฝนถนัดแบบนี้เนาะเพราะว่าเอา make sure ค่ะ make sure จะได้ไม่ต้องมานั่งเปิดหน้าเปิดหลังอีกรอบหนึ่งก็คือ เช็คจากในสมุดที่คัดลอกออกมาเลย แล้วก็มานั่งเช็คว่า สมมติว่าวันที่ 11 มกราที่ผ่านมา เพื่อจะได้มา สรุปยอดขาย ในแต่ละเดือนเนาะว่า ยอดขายเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเท่าไหร่แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ ทุกคนอาจจะแบบว่าบางคนที่ทำด้านนี้มาก่อนอาจจะแบบว่า เอ้ยทำไมทำฝนเจ้าฝนทำไมทำงานเหมือนซับซ้อน อันนี้ก็คือ ต้องบอกไปก่อนนะว่าเจ้าฝนอะไม่เคยทำงานด้านนี้มาก่อน ก็เลยเหมือนต้องมานั่งแบบว่า checklist เองว่าจะต้องวางแผนเองว่า จะเก็บข้อมูลจากไหนมาใส่ตรงไหน 1 2 3 4 ออเดอร์มีอะไรบ้างคือ จริงๆน่ะ คิดว่าจะทำตั้งแต่ ธันวาแล้วค่ะ เรื่องเช็คสต็อกเนาะเช็คสต็อกของ สรุปกำไรสุทธิรายได้สุทธิขาดทุนหรือกำไรหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีเวลานะก็คือรู้สึกว่าทุกวันนี้มันเร็วมากๆเลยอะแล้วก็ไหนไหนจะต้องมานั่งตอบเพจอีกเนาะ คือพยายามตอบให้เร็วที่สุดเท่าที่เจ้าฝนจะเร็วได้เนาะแล้วก็เช็คพวกเรื่อง ออเดอร์อุปกรณ์แบบนี้ค่ะ ว่าต้องส่งให้กับลูกค้าท่านใดบ้าง เช็คความเรียบร้อยว่า ของครบไหมมีสายชาร์จในกล่องหรือเปล่าอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือ มันค่อนข้างจะหลายอย่าง ด้วยแต่ดีดีอย่างหนึ่งที่ว่ามีแม่นิดนะคะ แม่นิดก็คือ แกช่วยในเรื่องของการที่ ไปส่งของให้ก็คือ สมมุติว่าวันนี้มี สินค้าต้องส่ง ประมาณสัก10ออเดอร์หรือ5ออเดอร์แบบนี้ก็คือจะได้รถเก๋งคันเขียวคันเล็กเนาะไปส่งให้หรือบางทีเจ้าฝนเองก็ต้องไปด้วยแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือพยายามเร่งให้เสร็จ ในทุกๆออเดอร์เนาะ ต้องขออภัยลูกค้าที่สั่งไว้ก่อนนะคะ ก็คือตอนนี้พยายามที่จะเร่งเคลียร์ลูกค้าที่สั่งมาตั้งแต่ต้นเดือนเนาะคือพอดี อุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนที่สำคัญในการประกอบแบบนี้ค่ะ มันเพิ่งเข้ามาเนาะเลยทำให้แบบว่ามันอาจจะ late ไปบ้างที่จริงอ่ะไม่ได้อยากให้ late หรอกค่ะ แต่ว่า มันเป็นอะไรที่สุดวิสัยแล้วเราพยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ก็พยายามควบคุมคุณภาพให้ดีที่สุดเห็นไหมค่ะ อันนี้ก็จะพาไปดูการทำงานเนาะก็คือตอนนี้ เมื่อเช้านี้ก็คือ ตอนนี้อยู่สำนักงานคนเดียวค่ะ คือเจ้าฝนนั่งอยู่สำนักงานคนเดียวเนาะอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของเจ้าฝนค่ะ <laughs> มันก็จะรกๆหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็น ลิ้นชักออเดอร์เนาะที่ปริ้นออกมาว่าแต่ละท่านเป็นสั่งออเดอร์ยังไง อันนี้ก็เติมไปแล้วเมื่อเช้ากาแฟ ลาเต้ลาเต้นะ อันนี้ก็จะคัดลอกแล้วก็จะเอาข้อมูลดิบลงโน้ตบุ๊ก คำนวณด้วย Excel นะคะ จะคำนวณด้วย Excel เนาะ แล้วก็ จะประมาณนี้โต๊ะทำงานของเจ้าฝนก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือบริเวณทำงานแล้วบริเวณที่เก็บสต็อกออเดอร์ค่ะ อันนี้คือ จะจัดเตรียมส่งลูกค้าตามออเดอร์นะคะ ที่ลูกค้าสั่ง ตอนนี้คือเจ้าฝนอะเคลียร์ในกล่องเรียบร้อยแล้วว่า อะแดปเตอร์อะไรครบไหมแบบนี้ค่ะก็อันนี้ก็คือจะ ทักไปหาลูกค้าอีกทีเนาะเพื่อจะให้ลูกค้า แจ้งยอดชำระ แล้วก็เตรียมส่งวันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็น บริเวณ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเตรียมแพ็คค่ะ เตรียมแพ็คที่จะ ส่งเนาะ เตรียมแพ็คส่งค่ะ จะประมาณนี้เนาะ ทุกวันก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือ รับออเดอร์แล้วรับออเดอร์เสร็จแบ่งเวลามาเช็ค สินค้าเนาะแบ่งเวลามาเช็คสินค้า แล้วก็ คัดลอก list เพื่อที่จะสรุป รายได้สุทธิ กำไรขาดทุน ในแต่ละวันเนาะว่าใช้ค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ต้นทุนยังไงบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ก็คือเจ้าฝนเอามาจัดเรียงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมที่จะส่งนะ อันนี้คือออเดอร์ที่เคลียร์เรียบร้อยแล้ว ก็จะเตรียมส่งพรุ่งนี้เนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการทำงานคร่าวๆของเจ้าฝนในแต่ละวันเนาะว่าเจ้าฝนทำยังไงบ้างทำงานอะไรบ้างแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปทำงานต่อแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อสุดท้ายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าฝนช้างน้อย Official ต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย